เฮ็ดจากหยังครับเนี่ย ขนมบ่ครับเนี่ย เฮ็ดจากขนมบ่ โอ้ปลากินได้เลยเนาะ ปลากินได้นะกระทงปีนี้ กระทงปี67อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ มีเครื่องดื่มแล้วก็ กับแก้มพร้อมเลยนะครับ เครื่องดื่ม กับแก้มก็เป็นลูกชิ้น วันนี้เราอยู่กันที่ บ้านอะไรเอ่ย บ้านหัวหนองแคนนะครับ ตำบลสระบัว อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่พี่แน็ก
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะทำโสดความสาวให้หนาวใจ
ฝั่งโน้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะมี คอนเสิร์ตด้วยครับ
แก่เกินการ มันเรือถึงขั้นเกิน
นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ใครจะมาเวียงมอง
วันนี้มาลอยที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ดอน
บ้านหัวหนองแคนครับ
แต่งงานเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวไปโยมมาบานไม่สงสาร
ฮะ นี่เดินลงมาในหนองน้ำเลย
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
ก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ครับ
หล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงานกัน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ขอเสียงพี่น้องอำเภอแคนดงแน่แล้ว มีแต่คนตาหักกันเถอะเนาะ เอาแต่งงานเถอะน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวแต่ไปโยมมาบ้านไม่สงสารอกขึ้นสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงานถึงน้องต้องการผัวหล่อ อารมณ์ร่างนักดนตรีก็ดีพอมาเถิดน้องมาแต่งงาน
ฮะ ไปสุดเลยไปสุดเลย ไปให้สุดทางครับ
กลับมาทำไมกลับมาทำไมอีกหนึ่งผลงานเพลงครับผม
คอนเสิร์ตตอนนี้กำลังมันเลย
สุดยอดครับสาวสวยครับผม มาทำไมอายบ้านนาและวันน้อง
นี่ครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ต้องกลับคืนมา วันนี้จะไปไม่ลา เนื้อไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้าง
มากลางคืนก็จะมืดหน่อยครับนี่แหละครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
พวงพุ่มพวงรู้
บ้านหัวหนองแคน
จะจากไทยไปเมื่อเดือนเก้าถ้าสุขสักคราวกลับมาทำไม เอาของที่ทำทิ้งไปแล้วไปไหนเจ้าบอกถึงเธอจะโซ่อาบอายนึกว่าเป็นคนง่ายไปแล้วน้องแก้วแสงจำได้ไหมที่เราเจอกัน มาสู่สาแสงแค่ดาวผ่านไปมาสาว
ไหว้ขอพรกันก่อนแล้วครับ
ถึงอยู่ไปก็ไม่ครองเพลงออกไปสู่เสือ
จุดเทียนครับวุ้นเส้น
พูดเพลงก็คือกันว่า
ยังก็วน
มาทำไมไอ้บ้านมาชวนน้อง
นี่เก็บภาพก่อนลอยครับ เก็บภาพก่อนลอย
ครับก็ต้องขออนุญาตนะครับ
<laughs>
ช่วงนี้แมงเข้าตา
นี่พี่แดง
หางเครื่องนะครับ ก็ขอประกาศนะครับขั้นเวลาสักนิดนึง
ฮะ
นะครับหลายท่าน
ได้เวลาลอยครับ
ผู้ช่วยนะครับบังคับเช็คชื่อด้วยพรุ่งนี้9 โมงนัดเจอที่อบต.ใหม่นะครับ เอาแม่เข้าตาแม่เข้าตา
สิ่งไม่ดีก็ขอให้ไปกับกระทงนะครับ
หางเครื่อง นะครับ
สิ่งไหนดีๆก็ขอให้อยู่กับเรา
พรุ่งนี้นะครับตกลงกันแล้วนะครับใครขัดขืนคำสั่งนายกนะครับไม่ได้
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะร่ำร่ำรวยรวยนะครับ
พรุ่งนี้เป็น 9 โมงนะครับ 9 โมง
ทั้ง FC
นะครับขอบคุณท่านนายก
คนดู นะครอบครัวทุกๆท่านนะครับ
นะครับเดี๋ยวให้ นักร้องเล่นต่อเลยตรวจอย่างเดียวเลย ท่านครับสารต่ออีกผลงานเพลงครับขอสลับเปลี่ยนให้กับน้องฝ่ายสาวสวยประเภททำงานกันแล้วกันนะ
เรียบร้อย นะครับ ปีนี้ก็ขอให้
สิ่งที่ท่านหานะครับได้พี่น้องนะ
มีความสุขกันทั่วหน้านะครับ ใจเย็นถ่าใจเย็น หน้าเวทีมีอะไรเดี๋ยวไปดู
เอาไปพี่น้องครับขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องครับคนจนวุ่นวา
เมื่อเราลอยเสร็จเราก็ไปหาเก็บตังค์ในกระทงนะครับ
ย เธอคนใจ
มีไหม
ถามหัวใจตัวเองไหมหนอ
ไม่มีนะครับ
จากปากถึงที่รักคำเดียวว่าหนอ
ไม่มี ไม่มี
และพี่คงขอโทษหากจะร้องขอเพื่อนได้
ยังก็ เก็บเงินในกระทง บอ
เดินกว้างหญิงคนดำอยากที่วัดที่อ่านบ่มีที่สุขแล้วดอกตะวันลายวันโทจะโท
โอ้เขาเก็บไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
เป็นไปกับที่แท้สิ
สงสัยเขาเก็บไปหมดแล้ว
หรือเฮียน
นี่แม่ค้าคนสวย เจ๊ปู ลอยมาแล้ว ฮะ ว่า โอ้กำลังมันนะครับ หน้าเวที
อีกแล้ว จะมาเปลี่ยนเพลงนะบ่ เปลี่ยนเพลงนะ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนน่ะฝันดีนะตื่นฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง ดอกลำดวนส่งให้เรียนเสียหูไปตั้งหลายหนนั้น ตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตี 4แม่ เสียดายจัง โอ้ยเสียดายแฮง ขอบคุณค่ะ ก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันชะนี ผู้ชายอะไรน่าสิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าติ เรียกมาอ่อนออสองทำสนอมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างมากถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดอ่ะพอหยุดลงปั๊บ พอเจ้าพอจี ตกใจตื่นมาเสียที แม่ เสียดายจัง โอ้ยดูเสียดายยัง เสียดายมันเป็นแค่ฝัน เฮ้ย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  จ้า จ้า ไม่ได้ของมาเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากแม่ทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดได้บ่ได้ไม่จางจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์กำลังก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไรโอ้ย อยู่กันแล้วหัวใจไม่หัก อยู่กันแล้วหัวใจไม่หักคิดหาเด็กกองฟางคิดหากองนางนอนร้องเพลง กลุ่มมากูกะวุ่นวายทำลายใจบ่ได้ไม่หวั่นเกรงอยู่มานาป่าดอนอยู่วังเวงบ่ได้แก่ที่มาสิกระแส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 เข้ามาสิขยับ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 ละเข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิ จ๋า หากว่าคุณรักกับดวงใจก็แต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอสิใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียนรักษาต้องเอาไว้ ลูกกระถอนนะถ้าจะให้หวานค่อยกระทบรับประทานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาหัวใจจะไม่ได้
อาจารย์ขอมอนิเตอร์ของมือกีตาร์ด้วยนะครับ ไม่ได้ยินครับ